ลงไปชะลอเดินกำลังเยอะ รอก่อนรอ หา สวัสดีครับวันนี้เรามาชมรถไถเอวอ่อน Sukhothai รุ่นพิเศษกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้านำเครื่อง แล้วก็รถไถนา Nc หนึ่งสามหนึ่ง plus X มาให้เราดัดแปลงเป็น เอวอ่อนนะครับ ส่วนประกอบจะมีอะไรมั่งเรามาดูอันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำเพลาลอยขนาดสามนิ้วนะครับลลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่ม นะครับแล้วเราก็เพิ่มเติมโดยมีชุดตั้งสายพานนะครับ โดยที่ เรามาดูวิธีการใส่ ใส่สายพานก็ เราก็ใส่คล้อง นะฮะ ใส่คล้องได้เลย นะฮะนะฮะแล้วก็เวลาเราเร่งตึง เราก็ขัน ขัน ตึงแล้วใช่ไหมครับ ขันจนตึง ล้าวออกแล้วก็คลายน็อตออก แล้วก็จะมีสปริงดันแล้วก็บีบตรงนี้ช่วยหน่อยเพื่อให้มันเลื่อน นะฮะ แล้วก็เอาสายพานออกได้ นะครับ ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องของลูกค้านะครับเอามาให้ติดตั้งให้เป็นเครื่อง Kubota แซด จี หนึ่งห้าห้า Plus มีไดสตาร์ทนะครับแล้วก็ทำระบบไฟไว้ สำหรับสตาร์ทกุญแจ แล้วถัดมาเป็นหม้อแบตขนาด แปดสิบ แอมป์ ลูกค้าต้องการมาไว้อยู่ที่ด้านหน้าเผื่อไว้ใช้งาน เพราะทุกทุกรถทุกคันเนี่ยของเราก็จะเก็บไว้อยู่ใต้ที่นั่ง แล้วเราก็มีไดชาร์จ ขนาด หกสิบ แอมป์แยกออกมาอีกชุดหนึ่ง ส่วนยางหน้า เอาพูดถึงโครงรถไถก่อน โครงรถไถ Nc หนึ่งสามหนึ่ง plus X เนี่ย ทุกทีมันจะเป็นหน้าแปลนแบบประกับ อันนี้เราทำใหม่เป็นหน้าแปลนแบบ สี่รู ขันน็อตอัดตรงกลาง นะครับ เรามาดูหน้าแปลนนะครับหน้าแปลนเราก็จะใช้เป็นหน้าแปลนของโครงตานก เป็น เนี่ยครับหน้าแปลน เรามาแปลงใหม่ทุกที ของคูโบต้าเนี่ยจะเป็นแบบประกับ เป็นน็อตขันบีบที่แกนกลาง เรามาแปลงเป็นหน้าแปลนขันน็อตอัดตรงกลางแทนนะครับเพื่อความ ได้ศูนย์ของได้ความเที่ยงตรงในการวิ่ง นะครับ ใช้เป็นหน้าแปลนของโครงตานกมาแปลงเอา ครับ ส่วนล้อยางหน้า อันนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับที่ติดมากับรถไถนา เป็นยี่ห้อดันลอป เจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหก นะครับ แล้วเราก็มีบังโคลนเหล็ก แข็งแรงแน่นหนา กันขี้โคลนขี้ดิน แล้วมาเป็นชุด ควบคุมระบบไฟทั้งหมด นะครับเราก็อธิบายเป็นจุดๆไป สวิตช์ก็เปิดปิดสตาร์ทรถได้ที่นี่ เวลาเปิดก็จะมีไฟโชว์ว่าอ่าระบบชาร์จพร้อมทำงาน ตัวนี้จะเป็น เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ส่วนไฟผ่าหมากก็ให้ดึง ก็จะดึง ตัวนี้ก็เป็นแอมแปร์ชาร์จสำหรับดูการชาร์จของไดชาร์จว่าทำงานไหมมีการชาร์จไหม ไอ้ตัวบนนี้ ยกขึ้นจะเป็นไฟหรี่เปิดเวลาหัวค่ำ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า เวลาวิ่งกลางคืนเปิดไฟหน้านะครับ แล้วนี่ก็เป็นแต่ เวลาสตาร์ทเราแค่บิดบิดกุญแจทีเดียว นะครับ เวลาดับเครื่องเราก็แค่ยกคันเร่ง อ่าแล้วก็มีไฟโชว์แล้วก็ปิด แล้วเรามาดูระบบเอวอ่อนของเรานะครับ ตัวแรกเลยสลักคอ ลูกปืนสี่ตลับ คอหน้าแกนหน้าตัวหน้านี่ สลักคอเจ็ดนิ้วลูกปืนสี่ตลับเหมือนกัน แกนสามสิบมิลใหญ่ส่วนตัวหน้า แกนสองนิ้ว แล้วระบบเฟืองระบบเลี้ยวเราก็ใช้เป็นเฟืองเกียร์นะครับแล้วก็มีที่ฝาครอบ ฝาครอบสำหรับอัดจาระบีได้ แล้วตัวนี้ก็เป็นระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายสุดเนี่ย จะเป็นคลัตช์เหยียบ เหมือนเราขับรถยนต์นะครับ เปลี่ยนเกียร์ เวลาเข้าเกียร์แล้วก็ตบเอา นะครับ เวลาเข้าเกียร์ต้องหยุดรถทุกครั้ง ด้านนี้ก็เป็นเบรก เบรกล้อหลังนี่ก็คันเร่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวโยกซ้ายตัวช่วยเลี้ยว นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยเลี้ยวด้านขวา นะครับ แล้วก็อีกตรงนี้อีกอย่างหนึ่งที่บอกก็คือตรงนี้จะเป็นเบรกมือ ก็จะมีไฟโชว์ กันรถไหลเราจอดอยู่กับที่ในทาง ชัน ส่วนในที่นั่งเรา ก็จะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่นฟิวส์รถ จะอยู่ตรงนี้นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟจะอยู่อย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคัตเอาต์ตัวตัด ไฟเมื่อไฟเต็ม ก็จะตัด ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วมาดูรอบรถกัน อันนี้เราก็ใช้แหนบเป็นอีซูร้อยแรงเจ็ดชั้นนะครับหนาแล้วก็พร้อมหัวอัดจาระบีเป็นบูทเหล็ก ยางเป็น ขอบสิบสี่ หกร้อยห้าสิบเป็นยางใหม่เข้าไปแปดชั้น แล้วก็มีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบกลม เวลาหลอดเสียหรืออะไรก็หาซื้อได้ตาม ทั่วไปอย่างพวกร้านค้าออนไลน์นะครับ แล้วก็ฝาท้ายแล้วก็มีโซ่แขวน นะครับ ความสูงจากพื้น อยู่ที่ หกสิบสอง เซน นะครับสำหรับขึ้นของได้ง่าย และแหนบเราก็แข็ง รับน้ำหนักได้ สอง ตัน นะครับรุ่นนี้รุ่น สอง ตัน พื้นแน่นพื้นหนา สามจุดสอง มิล จะไม่มีดึงดังดึงดังเลยครับ แล้วก็มีที่เสียบร่มให้ นี่ก็เป็น ภาพรวมทั้งหมดนะครับของรถชุดรถไถเอวอ่อน Sukhothai นะครับ มีอะไรสงสัยหรือสอบถามได้ครับกับเบอร์ช่างเอก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก เจ็ด หก หก หนึ่ง ขอบคุณครับ อ๋อสวัสดี ไม่เหรอ
มาไปไป
ขับขับได้
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าลองนี้
ครับผม
เลื่อนมันก็จะเลื่อนมา เวลาเราปล่อยมันจะเด้งกลับถ้าไม่เด้งกลับเราก็บีบสายพานหน่อยมันก็จะเด้งกลับ เนาะ
เริ่มจะ
ใช้ก็ปิดไว้
อ๋อถ้าปิดถ้าคือตัวนี้เราเราไม่ต้องยุ่ง
เราเราไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเปิดสวิตช์
คืออยู่อยู่อ๋ออยู่ปกติใช่ไหม
ปิด ปกติเราก็เปิดตัวนี้
อ๋อ เปิดตัวนี้แทน
ตัวนี้แทนก็ เวลาเวลาเอากุญแจออกขวางนะพี่ขวางดึงออก
อ๋อ
ตอนเสียบก็ขวางขนานกับพื้น นะก็เสียบหมุนแต๊กแรกเป็นไฟออน
อ๋อ
ตำแหน่งออน
ครับ
อันนี้เบรกมือ
อ๋อ
กันลืม
อ๋อได้ครับ
เหมือนรถยนต์เนาะ แล้วก็นี่เป็นตัวดึงวาล์วใช้สำหรับตอนที่เราสตาร์ทบ่อยๆอะพี่แบตมันอ่อน
อ๋อ
มันไม่มีแรงแต่ถ้าเราวิ่งไปสักพักหนึ่งมีแบตปุ๊บเราไม่ต้องยกวาล์วเลย
อ๋อ
สำหรับยกตอนแบตอ่อน
ครับ
อันนี้เกียร์ก็เข้าปกติเนาะเหมือนเหมือนธรรมดา ตบเข้าเอา
ไอ้ถ้าถ้าเราวิ่งนี่
ควรจะหยุด
เราใส่ใส่เกียร์ได้ไหมไม่ได้
อืมไม่ได้แต่มันก็ไม่ดีอ่ะมันควรจะหยุดอ่ะ
เฟืองเนาะมันเกี่ยวกับเฟืองเนาะ
ใช่มันมันขบตรงๆเลยอ่ะมัน
ถ้าเฟือง
มันมันไม่ได้เป็นแบบ
มันมันไม่มีระบบที่มัน
เซคิเมตแบบรถยนต์
อ๋อ
มันไม่ใช่มีเฟืองมีเฟืองทองเหลืองช่วยไง นะ
คือถ้าจะวิ่งไวนี่คือเข้าก็เข้าเกียร์สามไปเลยเนี่ย
ส่วนใหญ่เกียร์สามเขาจะไว้วิ่งตัวเปล่าๆวิ่งไกลๆนะจะวิ่งถ้าบรรทุกเกียร์สองเกียร์หนึ่ง
ค่ะค่ะไปเลยค่ะ
ครับ ไอตัวนี้ก็อันนี้ก็เป็นไฟเบรกนะอยู่ตรงกลาง ให้รู้ว่าเราเบรกด้วย มันก็จะแดงข้างหลังแล้วก็แดงตัวนี้บอกเรา นะอันนี้ก็จะเป็น เลี้ยวซ้าย ตัวนี้ตัวโยก เลี้ยวขวา ถ้าไฟผ่าหมากต้องกดให้เป็นตำแหน่งที่สอง
อ๋อ
ถ้าเป็นตำแหน่งแรกมันจะแดงข้างเดียว
อืม
กดให้สุด ไอตัวนี้ตัวบนนี้จะเป็นไฟหรี่ เปิดหัวค่ำนะตัวบนไฟหรี่ ไฟหน้า นะแล้วก็นี่แต่
ไอ้แล้วแล้วที่ถอยมีเสียงดังเราออกได้ไหม
ออกได้ครับมีมีสายดึง
ตรงไหน
มีสายดึงเนี่ยสายเส้นนี้พี่ ในใต้เบาะนี่มันก็จะมี อันนี้ชุดฟิว ฟิวต่างๆอ่าเนี่ยผมผมมีสำรองไว้ให้ครับสองตัว
อันนี้มีขายทั่วไปไหม
แล้วฟิวใหญ่นี่อยู่อยู่ที่หัวแบต กันสายช็อต เปิดเบอร์ยี่สิบเอ็ดมันจะเห็นฟิวใหญ่แต่มันไม่ค่อยขาดนะครับไม่มีอะไรช็อตใหญ่อันนี้พวกไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแต่ ไฟหน้าอะไรให้ดูตามนี้ เหมือนรถยนต์นะครับ อันนี้เป็นคัทเอาท์ตัดไฟ ตัดไดชาร์จตัวนี้คือตัวใหญ่ที่เราติดตั้งเพิ่มมา
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเราเปิดแล้ว สวิตช์นี่ไม่แดงแสดงว่าคัทเอาท์มีปัญหา มันต้องแดงแต่พอมันหมุนทำงานปุ๊บ
อันนี้อันนี้คันเอานี้ก็เปิดหาอะไรได้ใช่ไหม
ได้ครับทั่วไป
ได้ใช่อ๋อทั่วไป
เมื่อไดชาร์จทำงานปุ๊บมันต้องดับ
อ๋อ
ถ้ามันไม่ดับนี่แสดงว่าไฟไม่ตัดไฟไม่ชาร์จ แล้วตัวนี้ก็เป็นเลี้ยวไฟเลี้ยว
อืม
รีเลย์ไฟเลี้ยวฟิวส์มันจะอยู่ข้างใต้นี้เสียบอยู่ข้างล่าง เนาะอันนี้พวกเก็บสายอันนี้คือสายพาน ปั๊มน้ำ
อ๋อ
แล้วขันเกลียวเข้า
อ๋อครับ ตรงนี้นะ
ของของของรถไถนาก็ต้องตั้งเหมือนกัน
ถ้ามันเข้าไม่ได้เนี่ย
เออเหยียบสุดแล้วเข้าไม่ได้เข้าแบบคืดๆอ่ะ
อ๋อ
คลายเบอร์สิบสองแล้วหมุนเข้าหน่อยนึง หมุนเข้าทีละรอบ ก็ลองเหยียบดูแต่นี่ไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะมันยังใหม่อยู่อ่ะ
อ่า
แล้วตัวโยกเลี้ยวนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราโยกสุด แล้วมันไม่ค่อยเลี้ยว เราก็ต้องตั้งน็อตตัวนี้ เหมือนกันข้างนี้ก็เหมือนกันจะมีน็อต นะ ลงเนินลงอะไรก็ควรใช้หนึ่ง ลงเนินเป็นสโลว์กำลังเยอะ
อันนี้รถออกอ๋อ
ขา ผมพยายามออก ใช้ออกตัวใช้แรง แต่บางคนออกสองสั่งสามก็ได้นะแต่มันต้อง จังหวะให้เข้าอ่ะ ไม่นี่ แต่เวลาถ้าถ้าเราไม่มีแรงโหนโยกปุ๊บเราต้องแช่ไว้นะ
อ๋อ
แช่ไว้แช่ไว้เพื่อให้มือเราเลี้ยงได้ แล้วพอตรงปุ๊บก็ปล่อย โอ้ นี่ทางชันใช่ไหม ก็จะชะลอลง อ่าปล่อยก็จะร้อนเบรกในตัว เบรกใช้เครื่องยนต์เบรก
คือถ้าเราไม่เร่งมันก็จะเครื่องยนต์มันจะเบรกของมันเองเนี่ย
อ่าใช่ใช่ถ้าเราเร่งเราปล่อยก็จะคือ เป็นเบรกในตัว ก็กลัวไวเกินอะไรอย่างเงี้ยไวเนาะกลัวเอาไม่อยู่เนาะ
มันแรง
ถ้าเราปิดตัวนี้ไว้ มันไม่ชาร์จแต่ถ้าเราไปเปิดตัวหน้า มันก็จะชาร์จตัวหน้าแทน แต่ตัวหน้ามันน้อย มันน้อยกว่าตัวตัวนี้มันสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว
ก็ ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ให้ตรงกันเวลาเราจับแล้วก็ยก ยกคันเร่งขึ้นปุ๊บนะไฟแดงๆอ่าระบบชาร์จทำงาน ประกันลืมเปิดก็ปิด
ไอ้พวกนี้ก็เป็น ไอ้ตัวนี้เป็นพวก
ครับอ่าครับเป็นสายรถยนต์ อ่า
ไปเรียนรู้กันไปใหม่อยู่
อ่ามีอะไรก็ถามได้ตลอดครับ